สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเข้าไปซื้อเครื่องดื่ม ซื้อเครื่องดื่มกันนะคะ เห็นไหม เห็นไหม แต่ละคน ถือตะกร้านะ เอาอันไหนดี เอาอันไหนดี นี่ดู เอาอันไหนดีเอ่ย ไป เดี๋ยวพาไปดูทางนี้ เห็นไหม เห็นไหม น่าดื่มทั้งนั้นเลย ดูพระเอกสิเนี่ย สองพระเอกเนี่ย เลือกเอาจะเอาไหน นะ ไปทางนี้ ไปทางนี้กันนะ ไปทางนี้กันนะ โอ้โห ทางนี้ ทางนี้นะ ดูสินะ ดูสินะ เอาขวดไหน เอาขวดไหนบอกมา ขวดไหนบอกมา พี่เกดจะซื้อไปฝาก เร็วๆ บอกมาเลย เอาขวดไหนดี เอาอันนี้ไหม เอาอันนี้ไหม หรือจะเอาทางนี้ ไป เราดูไปเรื่อยๆนะ ดูไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็สวยน่าดื่มมากเลย
Att inte alla var likadana.
เอาไหน อันนี้ไหม
Nej, verkligen inte.
นี่ ไป พาไปดูเบียร์ อันนี้ไวน์ขาว ไวน์ขาว นี่ไวน์ขาวนะ ใครอยากดื่มไวน์ขาว ใครอยากดื่มไวน์แดงบอกมานะ ดูอันนี้แอลกอฮอล์เยอะมากอันนี้ ตราไก่ ปะ เห็นปะ เห็นตราไก่ปะ เอาอันไหนเอ่ย เอาอันไหนเอ่ย หรือจะเอาอันนี้ นี่
Störtebeker Schwarzen. De har inte. Det Inte få henne här.
Nej, det är så där det ser ut med smygfotografering, vet jag.
จะเอานี้ หรือจะเอาเบียร์เนี่ย เป็นตั้งๆเห็นไหม
Vad fan är gratis idag?
เอาไหนบอกมา เดี๋ยวซื้อไป ฝากเร็ว
Det är ingen som sitter och går ut, ja.
แล้วเดี๋ยวซื้อไปฝากแล้ว อันไหนดี ไฮนิเก้นไหม เอาอันไหนดี ไหนนอไหนนอ นี่ นี่ เอาไหนดีเอาไหนดี โอเคนะ เดี๋ยวซื้อไปฝากนะทุกคนนะ เอ๊ะหาไอ้เบียร์ช้างไม่เจอ จะซื้อไปฝากกับเบียร์ช้างอะแต่ไม่มี โอเคนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ